ครับฟอร์มการเล่นนี้ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นค่อนข้างเหนือกว่านะครับถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบัน แต่อย่างว่าแหละครับถ้าหากว่าเรามาดูจากสถิติที่เจอกัน3นัดหลังในบ้านของประจวบไม่เคยชนะนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้2
ถวายความอาลัยการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
สัญญาณเริ่มต้น เกมเริ่มครับ ประจวบเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนแล้วเปิดลูกนี้ขึ้นมาให้กับตาอัวเลย ตาอัว ไหลคืนหลังกลับมาตั้งกันใหม่พลเอก มาที่การนรินทร์ ค่อยๆเคาะกันครับ การนรินทร์อีกครั้งหนึ่ง ต้องจิ้มคืนกลับไปบานาโดวิยา ลิมา ขวางมาการนรินทร์เข้าช่องนิกเทเลอร์เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟครับของธนชัย
นี่ครับ ให้หาพื้นที่ดีครับนี่ครับนิกเทเลอร์โยกเข้าขวายิงเต็มข้อโอ้โหวิถีบอลนี่พุ่งตรงกรอบด้วยครับแต่สุดท้ายยังไม่ผ่านมือทางด้านของธนชัยหนูล่านะครับที่ต้อง super save เลยครับ
จะเปิดเข้าไปลุ้นหน้าประตู มีตะเท้าซ้ายเปิดมาลูกนี้มูริโลมงโอ้โห หลุดเสาออกไปแบบได้ลุ้นเลยนะครับเดนิสมูริโล
เกือบไปเหมือนกันครับเนี่ยจังหวะเปิดมุมมาครับแล้วดูครับได้ครึ่งโขกคนเดียวครับแล้วดูครับบอลโอ้โหเฉียดเสาไปบุดหวิดเลยครับเกือบบุกนำประจวบเหมือนกันครับทางทีมเยือนนครราชสี
เอาครับ เล็งเป้าแล้วเปิดเข้ามาได้มงโอ้โห1-0จนได้ครับโอ้โห ทางฝั่งของประจวบได้จากแบร์นาโดวีย่านะครับโอ้โหโขกเข้าไปแล้วก็เจ็บด้วยโอ้โหได้ประตูที่ต้องการแล้วเป็นช่วงนาทีบาปนะครับ
ครับทางด้านของบาร์นาโดวียาเนี่ยจังหวะเปิดของชวัตวีรชาติครับโอ้โหแล้วก็ขึ้นโขกเต็มๆครับของ วียานะครับโอ้โหบอลเนี่ยเลยศีรษะของลาลิชนะครับมาเข้าศีรษะของวียาพอดีครับนี่ครับจังหวะนั้นพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินครับโอ้โหแต่จังหวะสะบัดเนี่ย
ถึงลูกที่แอสซิสต์ฟรีคิกลูกนี้ด้วยและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกเลยนะครับพีทีประจวบนะครับเจ้าถิ่นออกนำนครราชสีมามาได้10ไป1-0นะครับเลือกเปิดลูกนี้มาให้กับตาอัว ตาอัวลากไปมองไปครับหาเพื่อนเติมตัดเข้ามาแล้วยกมาลูกนี้นิกเทเลอร์โอ้โห โอ้โห นครราชสีมายิงได้6เอาครับจิติพัฒน์เปิดมาสวยอีกลาดหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษอีกลาดแต่งซ้ายโอ้โห ไปยิงติดธนชัยอีกแล้วครับ ร้องขอแล้วตอนนี้ยกมือขอครับเดนิสมุยโลได้บอลด้วยมงเช็ดเข้าไปมีตะลูกนี้โอ้โหโดนเข้าเร็วโดยวัฒนชัย แล้วก็ไปฟาววัฒนชัยเอาให้จุดโทษ วัฒนชัยครับลูกนี้ไปทำฟาวนะครับ โอ้โหจังหวะที่มิตะนะครับ ถ้าเดินมาแบบนี้ดูท่าทางน่าจะต้องไปดูแล้วครับแบบนี้ เอาครับ ผู้ตัดสิน จะมองว่าจะแตะบอลยาวไปแล้วหรือเปล่านะครับจังหวะนี้เหมือนบอลหลุดจากการครอบครองไปแล้วผู้ตัดสินแล้วครับจะมองว่ายังไงให้หรือไม่ให้หลังจากที่ดูแล้ว ไม่ให้ครับ ยกเลิกจุดโทษนะครับลายอยู่ตาอัวแต่ยังให้ไม่ได้เอาครับไหลมาจังหวะนี้อีกลัดแต่งแล้วลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจุดโทษครับ
ชัยครับออกมาต้องชมครับจิตติพัฒน์เนี่ยไหลมาแล้วดูครับอีกลาสครับถึงบอลก่อนครับแต่บอลได้ก่อนครับ ก่อนที่จะมาโดนตัวของธนชัยหนูล่า
ตาอัวเลี้ยวตัวมาแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับพีทีประจวบหนีห่างนครราชสีมาไปแล้วจาก เวลาที่กำหนดมาแล้วนี่ก็3 นาทีนะครับ ทุ่มโด่งๆมาแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ พีทีประจวบ FC ครับเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมาไปได้2-0นะครับ